รื่อง ที่ว่า นะครับ โพสต์นู่นโพสต์นี่กันแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นมืออาชีพกันทั้งหมดนะครับจบเกมก็คือจบเกมก็สู้กันแค่ในเกมนะครับ สู้กันแค่ในเกมนะครับ สู้กันแค่ในเกมนะครับสำหรับผมนะครับ สู้กับใครลง แข่งขันกับใครนะครับจบเกมผมนะครับ ก็เป็นแบบนี้ตลอดนะครับก็เดือดแค่ในเกมก็คือเดือดก็คือให้มันมีสีสันให้มันสนุกนะ
อันนี้ใส่ปูบนเปิด
ถ้าเจ้าของไก่ไม่เล่นไม่เชียร์ไม่อะไรเลยมันไม่สนุกมัน ในสนามมันก็ไม่สนุกนะครับแล้วก็
ไว้เนี่ย
เล่น <coughs> เท่าที่เราเล่นได้นะครับแต่เมื่อวานนี้สู้กับเสียขาวก็สนุกนะเล่นกันไปหลายเอ็ม
เนาะยาย
กับเสียขาว
ซิมเบิ่งไปจ้ะ
บ่
นะครับ
ถามเขาโลด
แล้วก็ นะครับ
ข้อยบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันใดเด้อ
จบเกมเนี่ย ไม่ว่าจะชนกับซุ้มไหนก็ช่างนะครับผมไม่ว่าจะแพ้จะชนะจะเสมอนะครับ สำหรับผมนะไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุไม่เกี่ยวกับ
บ่ต้องกินจบ
กับแจ่วพ่อ
เรื่องอายุ
เออ
แจ่วจ้า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องซุ้มเล็กซุ้มใหญ่ไม่เกี่ยวกับเรื่องฐานะอะไรทั้งนั้นนะครับ
มันก็บ่มีแนวจำเนาะ เห็นว่าก็ได้
ปลา
ผม
นั่นปลาแก้วกุ้งนั่น
เดินไปยกมือไหว้ทั้ง
จักแก้วกุ้งไม่ผัวเจ้าไม่แขวะ
คู่ต่อสู้ก็คือทั้งทีมเลยยกมือไหว้หมดนะครับยกมือไหว้ขอโทษขออภัยกัน
นี่
ทุกอย่างนะครับจบเกมก็คือจบเกมกันหมดผมก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็เป็นอย่างนี้ตลอด
นี่เดี๋ยวถามเราอยู่นี่ แม่
เมื่อวานชนะหรือแพ้ครับไม่ดูเสมอครับฉลามดำชนต่อไหมครับไม่ได้ชนต่อครับฉลามดำเปิดฝากผสมนะเสีย
ถามบ่
แม่จ๋า
ต้องแกเปิดฝากผสมแค่ 9,000 นะครับ
ถามนะคะอันนี้มีปูบ่ค่ะ
ใครอยากฝากผสมก็ไปติดตามหน้าช่องได้เลยนะครับ
ตำ ไม่มี
ผมปักหมุดไว้แล้วอยู่หน้าช่องลิงก์อยู่หน้าช่องลิงก์
พอกินได้
สวัสดีเกือบ700ท่านนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ ใคร
ได้
นำไก่ออกไปชนได้คู่ชนก็ขอให้เฮงๆมันหมานทุกท่านแล้วกันนะครับโอ้ผู้ชมก็ถือว่าเยอะนะวันอาทิตย์แล้วกำลังตีไก่กันอยู่นี่ก็เข้ามาชมเยอะก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็ขอให้เฮง มันหมานทุกท่านนะครับเฮงมันหมานทุกท่านนะครับ